ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมหม้อไฟแห่งความสุขนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะมาดูกันเลยนะคะทุกคนว่าวันนี้เราจะมาปรับปรุงร้านและขายของให้ทุกคนดูนะค่ะทุกคน อาจจะมีหลาย EP นะ แล้วก็จ้างคนมาแล้ว3คนนะคะก็คือ น้องหวัง พี่หลีแล้วก็สเวียนะคะทุกคน พ่อครัวกับรับแขกแล้วก็แคชเชียร์เรายังไม่ไอ้นี่นะคะ มีพนักงานของเรานะคะทำงานกันอย่างแข็งขันมากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนแล้วจะจ้างหมวดหมู่ละ1คนนะคะเป็นอย่างต่ำนะ เหลือรับแขกพ่อครัว แล้วก็แคชเชียร์นะ ตอนนี้เรามีเงิน 60,000 บาทนะคะ เราจะมาปรับปรุงร้านกันก่อนนะ ห้องครัวนี้ก็คือต้องปรับปรุงด่วน ธรรมดาไปหรอ ทองอลามไปเลย นี่นะคะทุกคนกลายเป็นทองอลาม เราจะพยายามปรับทุกชิ้นทุกชิ้น ให้เป็นทองอร่ามนะคะ ตอนนี้คือเงินจะหมดแล้วจ้า เงินจะหมดแล้วหรือยังนะ เงินหมดค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ในห้องครัวเราปรับเป็นทองอลามแล้วนะคะ2อันส่วนอ่างล้างจาน เรายังใช้อ่างล้างจานแบบเก่าๆอยู่นะสแตนเลสไหมซื้อ900ก็คือซื้ออะไรไม่ได้แล้วจ้าทุกคน ซื้ออะไรไม่ได้แล้วซื้ออะไรไม่ได้แล้ว ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว โอเคทุกคนนี่มีให้เก็บเงินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยน้องหวัง เพื่อที่จะได้ไม่แบบว่าน้องหวังจะได้ไม่เสียใจนะทุกคนนะ1 2 3 1 2 3เรามาคิดค้นกันทุกคนมา คิดค้น น้ำจิ้มซีฟู้ด นี้เราจะได้เมนูคือน้ำจิ้มซีฟู้ด รับออเดอร์โอเครับออเดอร์แล้ว ห้อง VIP ต้องดีบุกหรือทองแดงนะทุกคนนะ คุณ วันนี้เราจะมา เราสามารถหาเงินได้จากการเปลี่ยนเงินเป็นเพชรนะทุกคน เปลี่ยนเพชรเป็นเงิน ทุกคนก็ต้องไปดูโฆษณา10,000แล้ว ครบหมื่นแล้ว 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 โอ้ทุกคนตอนนี้เราจะปรับพยายามปรับให้มันเป็นทองอาราม เกือบทั้งหมดทุกอันเลยนะ เพราะว่า มันจะได้แบบมีคุณภาพนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึง เหล็ก3แล้วนะ จะขึ้นดีบุก1แล้ว จริงๆเราก็มี รหัสเก่าแต่ รหัสเก่าของเราอ่ะเราลบทิ้งไปแล้ว เราก็เลยต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในร้านชาบูแห่งนี้ ในร้านชาบูแห่งนี้ ชาบูแห่งนี้ ตอนนี้เราได้เงิน 12,000 บาทแล้วนะคะทุกคน เราต้องอัปเกรดเมนูนะ โอ้ย อะไรอะไรก็มีแต่ดีบุ๊กดีบุ๊ก เบสน้ำซุปวัตถุดิบ เอาเครื่องปรุงก่อนแล้วกัน มีแค่ซอสซีฟู้ด โอ้ย อะไรอะไรก็มีแต่ดีบุกดีบุก ตอนนี้เหล็ก3ของเราก็ยังไม่เพิ่มขึ้นเลยนะ ราคาดี ใช่ค่ะ ราคาดีค่ะ งูเรามาคิดค้นกันดีกว่านะทุกคนนะ จะมีน้องไข่ดาว ต้นถั่วงอกน้อย แล้วก็ไข่แดง แล้วก็ก้อนลาวา เดี๋ยวเราจะมาดูคลัง เราไม่เคยดูคลัง คลังอยากได้น้ำซุปมาก คิดค้น โอ้ย ผักขึ้นช่ายเองเหรอ น้ำซุปคิดค้น คนน้ำซุปไม่เพียงพอ เราต้องไปเอาน้ำยาพวกนี้มาจากไหนอะทุกคน เอออยากเติมเกม หม้อไฟจังเลย แต่ตอนนี้ก็ไม่มีเงินนะคะ คลิปนี้เหมือนไม่ค่อยพูดนะทุกคนเพราะ มันเหมือนไม่มีอะไรพูด ห้องบุฟเฟ่ห้องบุฟเฟ่ คิดเงินคิดเงิน อย่า อะไรอะ อย่าอู้นะคะน้องหวังเรา เดี๋ยวเราจะมาปรับปรุง ปรับปรุง ปรับปรุง ปรับปรุงในภายในนี้นะจ๊ะทุกคนนะ ซิงค์ล้างจานทองอลามเราใช้1,600ปุ่นล็อก โอ้ยยังไม่เพียงพออีกแล้ว จริงๆเกมนี้จะไม่มีโฆษณาเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ดูโฆษณานะ โอ้ดูตู้เย็นนี่คือใช้คำว่าตู้เย็นได้ใช่ไหม ฮะ ใช้คำว่าตู้เย็นได้ใช่ไหม เจียเฟยเจียเฟย ร้านของเจียเฟย ทุกอย่างดีขึ้นอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยนะทุกคน ช่วยเอากำลังใจเป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ พอดีว่าร้านเราตอนนี้คืออัตคัดมากๆแทบจะขาดทุนเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย